หน่อย
ทุกอย่าง
เขายังไม่ได้ถาม
รู้ดีรู้ดีทุกอย่าง
พี่กบถามอยู่ว่าคนที่ไปออกรายการเมื่อคืนคือใช่ไหม
อะไร เดี๋ยวไปซ้อมด้วยครับลอง
อ่ะเริ่มเลยนะ เป็นไงบ้างโอ๊ะ
รู้ไหมใครโสด
ถอดนะมันร้อน
ไม่เดี๋ยวไปอยู่วันนี้ไปอยู่ทางนู้นกันไปอยู่กับเพื่อนกัน
ไม่ใช่
อ่ะเป็นไงบ้าง feedback รายการ
สวัสดีครับ
อันนั้นไปหาคู่เองมาคะหรือไงเอ่ย
เอาไปเป็นกูรูครับไปช่วยสาวโสด
หรือว่าเราไปผิดรายการถามก่อน มันชื่อรายการว่ารู้ไหมใครโสดหรือว่าเราไม่รู้ตัวว่าเราโสด
รู้ไหมใครโสดครับ เราไม่รู้ตัวว่าเราโสดผมโสดครับผมรู้ตัวว่าผมโสด นี
แล้วตอนนี้อ่ะ
่
ไม่แต่คนเชียร์มากพี่เกลือก็เชียร์ไปไหนก็เชียร์
โหยเชียร์ชงกันยับมากทั้งพี่เกลือทั้งพี่จูดี้ทั้ง
อืม
พี่ป๋องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอชงปุ๊บเราก็ต้องแบบเล่นกับเขาหน่อย
อืม อ๋อนั่นคือเล่น
<laughs> ก็รู้สึกด้วย
รู้สึกเอาเล่น
รู้สึกว่าอยากจะ entertain อยากจะแบบทำให้เขามีรอยยิ้มทำให้รายการมีสีสัน
ตอนที่เขาติดต่อมาด้วยความที่ชื่อรายการแล้วติดต่อไปกับฐิสามันรู้สึกยังไงบ้าง
คือผมเป็นคนบอกพี่เกลือนะว่าพี่เกลือเนี่ยฐิสาเขา ไม่มีสังกัดแล้วเผื่อไปออกรายการช่องวันไหมอะไรเงี้ยตอนแรกเขาจะไปตั้งแต่เกลือวันเดอร์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวมีรายการรู้ไหมใครโสดเหมาะเขามาก
เออ เออ อื
ก็เลยได้
ม
ไปออกคู่กันนะครับ
อืมแล้วเป็นไงบ้างพอไปคู่กันแล้วเขาต้องบีบมายังไงว่า เราต้องแบบว่าบีบฐิสาไหมว่าเออรายการมันเป็นประมาณนี้นะเธอ
เขาก็ต้องบรีฟฐิสาเพราะว่าฐิสายังไม่เคยไปรายการนี้แต่ผมด้วยความที่เคยไปแล้วก็จะแบบคอยบอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะรูปแบบรายการ
เออ เออแล้วเป็นไงบ้างพอโดนแซวเยอะขนาดนั้นทั้งแซวทั้งชงทั้งผลักทั้งดัน
ใช่ครับ ครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับมันก็จะมี moment ที่แบบมีเขินๆบ้างอะไรบ้าง
เออ
ใช่ครับ
อ้าวก็คือยังไม่ใช่แฟนเหรอคะ
เพื่อนครับ
ชอบ
เพื่อนแบบ 100% ครับ
ไม่แต่
ฐิสาเขาบอกว่าในรายการบอกว่าเขาก็รู้สึกว่าได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรตรงนี้เรารู้สึกยังไงคำนี้
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆคือแค่เขากลับมาในชีวิตเราอ่ะเราก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็ตามคือ
อืม
ณตอนนี้มันมีความสุขมากๆที่เราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ครับใช่ครับ
อืมเพราะอย่างมันมีอยู่ประโยคนึงในรายการที่ฐิสาบอกว่าสิ่งที่ฐิสาเคยที่น้องคนนั้นพูดบนเวทีฐิสาก็เคยเจอผู้ชายแบบนี้มาเขาหมายถึงยังไงตรงนั้น
เกี่ยวกับปัชนีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ
อ๋อผู้ชายเจ้าชู้ปะ
ใช่
อ๋อ
เออ
ไม่อันนี้พูดตามรายการ
รายการนี่ติดตาม
อ๋อ
อ่ะ
ช่องวัน31
คุณจำทุก dialogue ได้หมดเลยอ่ะ
ไปรายการ
เหมือนคุณเอา dialogue ที่แบบเฮ้ยอันนี้มันต้องไปถามแล้วว่ะ
อ่ะแล้วถ้าถามว่ากันเจ้าชู้จริงไหมเพราะว่าฐิสาถาม
หรือเมื่อก่อนก็ได้
เมื่อก่อนเจ้าชู้ครับ
แล้วตอนนี้
เจ้าชู้ยังไงในคำในความหมายของกัน
เจ้าชู้ก็คือเจ้าชู้อ่ะ
อะยังไงอ่ะ
ใจเย็นๆเนาะใจเย็น
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชู้คืออะไรแต่ว่าก็ เป็นไปตามสมัยก่อนนะที่แบบพวกคุณเห็นกันแล้วก็
เออ
มันก็อาจจะมี มองนู่นมองนี่แฉลบแฉลบบ้าง
แต่ตอนนี้โตขึ้นแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับตอนนี้เป็นผู้ใหญ่มากๆครับ
แสดงว่าคนที่ฐิสาพูดไม่ใช่เราเนอะ
อาจจะเป็นเราคนก่อนคนนู้น
อ่าแล้วเราวันนี้เป็นไงปีนะวันนี้
ใช่ครับ โอ้เราคนนี้เป็นคนที่ จริงๆไม่ได้อยากโบรอะไรเยอะเดี๋ยวเขาก็จะไม่เชื่อกัน เดี๋ยวมีคนด่าเยอะแยะเนี่ย
ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่ว่าจะมีข่าวอะไรก็ตามนะทั้งดีหรือไม่ดีผมโดนเสมอ
เราโตแล้วไงมันก็ต้องแบบว่าผู้ใหญ่ขึ้น
ชินแล้วครับชินแล้วใช่ใช่ใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้างในเวอร์ชันนี้
โอ้ดีมากครับก็ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับรับผิดชอบตัวเองได้มากขึ้นรับผิดชอบคนอื่นได้ด้วย
เออ เออ
อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะ
เออบอกเราหรือบอกฐิสา
ก็ตอนนี้ก็มาอยู่คนเดียวแล้วครับมาอยู่คนเดียวแบบว่าอยู่เหมือนแบบดูแลตัวเองนะครับมีคอนโดของเราอยู่อะไรเงี้ย
เออ เออ
ดูแลเหมือนสมัยเราไปเรียนที่สวนกุหลาบอยู่วัดคนเดียว
อ่า
ประมาณนั้นครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วก็พยายามหาช่องทางต่างๆในการทำงานหรือว่า
เออ
การที่จะได้ connection ต่างๆมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมยังอยู่คนเดียวมันไม่เหงาเหรอครับ
เหงาครับ
อ่าแล้วมันยังไงบ้าง
โหแต่มีอะไรทำเยอะแยะมากมายเลย ใช่มีเพื่อนมากมายเนี่ยมีฐิสาด้วยมีเพื่อน
คนแรกเลยพูด
ๆแก๊งสี่โพธิ์ดำด้วย
มีสิทธิ์ลุ้นไหมคะอนาคตมีสิทธิ์ลุ้นไหม
โอ้โหสิทธิ์ลุ้นนะครับต้อง
ฉันลุ้นอ่ะ
มัน
ใช่ลุ้นนะเชียร์
อยู่ที่ เราคนเดียวไม่ได้เลยครับมันต้องอยู่ที่ทั้งสองฝ่ายด้วยแล้วก็ณตอนนี้ผมว่าตอนนี้คือเรา happy ที่จะเป็นเพื่อนกันแบบนี้มากๆแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่แบบให้กำลังใจเราเสมอ นะครับไม่ว่าเราจะ กลับมาในสถานะก็ตาม ทุกคนก็ยังแบบคอยเชียร์คอยลุ้นนะครับก็ขอบคุณจริงๆที่แบบให้กำลังใจเราแล้วก็ชื่นชอบ ในความสัมพันธ์ของเราอะไรเงี้ยครับ
แต่พอกลับมาครั้งนี้มันดูสบายๆมันดูแบบสนิทสนมกันแบบ
น่ารัก
สบายๆด้วยความที่คือคนอาจจะคิดว่าพอเรากลับมาเนี่ยมันเหมือนว่า เราไปต่อยอดจากสิ่งที่เราเคยคบกันเมื่อหลายๆปี10กว่าปีที่ผ่านมาไหมมันไม่ใช่เลย
เออ
มันเหมือนเริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลยคือเหมือนเรา ก็รู้จักเขาในเวอร์ชันนี้อีกแบบนึง
เออ
ซึ่งก็ไม่ใช่เขาคนเดิมที่เป็นแบบตอนนู้นเขาก็โตขึ้นอีกแบบนึง
เออ
เราก็โตขึ้นอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเราเริ่มต้นในการรู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าโชคดีว่าเราเคยรู้จักกันมาก็เลยเป็นแบบ คนที่ สนิทกันมากกว่าเพื่อนแล้วกันครับ
อ่ะณวันนี้
อุ้ย
แต่ก็หมายถึงว่าสนิทกันมากกว่าเพื่อน
มากกว่าเพื่อนมากกว่าเพื่อนคืออะไรเดี๋ยวพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
search เอถาม AI กับแป๊บนึงมากกว่าเพื่อนคืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละสถานะเป็นเพื่อนแต่ว่า
ไม่ ไอ้เป็นเพื่อนเอาคำว่ามากกว่าเพื่อนนะไปเป็นเพื่อนกันมาเลยมาแล้วเอาคำว่ามากกว่าเพื่อนก่อน
หน้าแดงนะ
เป็นเพื่อนอ่ะเมื่อกี้บอกเป็นเพื่อนมีฐิสาเป็นเพื่อนตอนนี้มากกว่าเพื่อน
ไม่
ตอบยังไงดีอะ
ไม่ถามเธออยู่
มากกว่าเพื่อนก็คือ
สนิทกันมากขึ้น
สนิทกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นคือ เขาก็เห็นไส้เห็นพุงเรามากขึ้น
เอ
<laughs> เพราะรู้กันมาแล้วไงว่าเราเป็นยังไงไงต่างคนต่างรู้กันรู้จักกันมามากกว่าเดิมแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลย
อ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ทำความรู้จักเพื่อนคนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะเราเริ่มจากศูนย์ไง
โอ้ยอ๋อตอนนี้เหรอครับ
เออ
โอ้ยังไม่มากเลยครับ ยังรู้จักกันไม่มากเลย
อืมได้รู้จักอะไรใหม่ๆในตัวเพื่อนคนนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่ รู้จักอะไรใหม่ๆ
คืออย่างนี้ชอบฐิสาเวอร์ชันใหม่ไหมคะ
ชอบฐิสาในเวอร์ชันใหม่ไหมครับก็
มันน่ารักไหม
น่ารักนะครับเขาก็เป็นคือเขาก็สวยอยู่แล้วด้วยความสวยอยู่แล้ว
เอาอยู่แล้ว
<laughs>
ใช่ใช่แหละใช่
ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับซึ่งพอไอเนี่ยความผู้ใหญ่อะไอความที่ความเป็นเด็กเมื่อก่อนที่เราแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแล้ว มันก็ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรเรียวๆกันมากขึ้นนะครับ
เราชอบเขาไหมเราชอบเขาไหม ไม่หมายถึงเราชอบนิสัยเขาไหมเออโทษทีพี่หยุดหายใจ
<laughs> โอ้ย ครับ
เขาถามว่าชอบไหม SMS เข้ามา
น่ารักน่ารักครับเขา ก็
มันนอกมากเลยอ่ะ เม้นเม้นเม้น ชอบมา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 
เนี่ยเดี๋ยวพวกคอมเมนต์เขาก็จิ้นกันหนักอีก คือผมอะไม่อยากให้ทุกคนที่แบบว่าจิ้นมากๆอะต้องมารู้สึกแบบกดดันหรือว่าคาดหวังอะไรเยอะเดี๋ยวพอมันไม่เป็นไปตามที่หวังเนี่ยมันก็จะแบบรู้สึกแบบ fail แล้วก็มาแบบมาลงที่พวกผมกันนะนึกออกป่ะ แต่คืออยากให้อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าตอนนี้พวกผมแบบมีความสุขมากๆที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบenjoy moment แบบนี้ที่แบบเพื่อนกันได้กลับมาเจอกันได้กลับมามีความรู้สึกดีต่อกันได้แบบแกล้งกันได้เล่นกันอะไรเงี้ยมันก็
จริงๆเคยคุยกับเขาไหมเวลาคนถามเรื่องความสัมพันธ์เราสองคน
ไม่ค่อยได้คุยเลยครับเรื่องนี้ไม่ค่อยได้คุยแต่ว่า คือก็แอบรู้สึกว่าเขาก็เป็นห่วงเราแหละ ด้วยความที่ว่าเวลาที่ อยู่ในโซเชียลต่างๆเวลาที่เจอคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราจะโดนมากเป็นส่วนใหญ่เพราะเราเป็นผู้ชายเขาก็จะแบบ ไม่ต้องสนใจนะอะไรเงี้ยเรื่องบางทีแบบเราไป กำหนดหรือว่าควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
เออแต่การงงไหมว่าหลายคนเชียร์
รู้ครับ
พอทิศทางไปทางบวกด้วย
รู้ครับรู้ครับ
เขาเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณเนี่ยถึงได้บอกว่าขอบคุณมากๆแล้วก็แบบไม่อยากให้แบบทุกคนแบบ เคร่งเครียดหรือว่ากดดันในความจิ้นนี้มากๆจนเกินไปเพราะว่าผมกลัวว่า ถ้าเกิดว่าพอมันซีเรียสแล้วพอไปเจอแบบนู่นนี่นู่นนี่เข้ามาแล้ว พอมันผิดหวังปุ๊บมันจะแบบรุนแรงกันอะไรเงี้ยครับก็อยากให้พอดีพอดีแล้วก็ มีความสุขในแบบที่เป็นแบบนี้ครับ happy แล้ว
แล้วเรากดดันตัวเองไหมหรือว่าเรา
ไม่เลยครับไม่กดดันตัวเองนะครับก็เป็นตัวเรานี่แหละที่เป็นแบบนี้แล้วก็ ด้วยความที่เรามีแต่ความหวังดีให้กันและกันอย่างที่บอกว่าพอเขาได้สิ่งดีๆอะไรที่ดีกับเขาเราก็ยินดีด้วยเสมอไม่ว่าจะเป็นแบบการที่เขาออกมาเป็นอิสระแล้วก็มีงานต่างๆเราก็ยินดีที่จะแบบsupport เขาอยู่แล้ว
แต่การกลับมาครั้งนี้เขาเหมือนรู้ไส้รู้พุงเราหมดเลยเนอะ
รู้ครับ
รู้ว่าเราจะพูดอะไรแล้วมองตารู้เลยฟุบ
รู้ครับ
เรากลัวไหมกลัวเพื่อนคนนี้ไหม
กลัวครับกลัวครับ
กังวลกลัวยังไงกับเพื่อนคนนี้
<laughs> ก็เขาเหมือนเขาดุขึ้นอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าเพราะด้วยความที่เขาโตขึ้นนะเมื่อก่อนเราจะเป็นฝ่ายที่แบบ
อืม
เหมือนแบบดุเขามากกว่าแต่คราวนี้ปุ๊บเขาเหมือนเขาจะรู้แล้วว่า <laughs> เธอเล่นนะสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม เออ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนมันก็ไม่ต้องกลัวกันมาก
เขามากกว่าเพื่อนเมื่อกี้ไม่ฟังหรอ ไม่ฟัง ย้อนให้กลัวไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่คำว่ากลัวเปลี่ยนเป็นคำว่าเกรงใจดีกว่าครับเกรงใจ
อ่า
กลัวดูแบบ <laughs> ไม่
เออเกรงใจเพื่อนโอเค
ดูไม่ cool เท่าไหร่ครับ
ไม่เพราะว่าในรายการมันมีฉากตอนจบที่ทำอย่างนี้ด้วยฟื้นแบบเพื่อนเล่นหยอกกัน
หยอกอ่ะ
แฟนรายการแฟนรายการติดตามตลอด
อืม
หยอกเลยนั้นน่ะ
อืมแล้วเราหางานให้เพื่อนเราหาผัวคือแบบ
เขาก็หางานให้เรานะผู้จัดการเขา
จริงเหรอ
ใช่
เอ้าแลกเปลี่ยนเหรอ
ต่างคนต่างช่วยกันครับใช่อย่างแบบพี่ใบตองซึ่งเป็นแบบผู้จัดการเขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่ามีงานคู่มาสนใจไหมนภัสผมได้หมดเลยพี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือว่าเราที่แบบอาจจะมีช่องทางของช่องวันบ้างที่อย่างพี่เกลืออย่างรายการต่างๆที่เขาไม่เคยมาออกอะไรเงี้ยก็จะแบบพยายามบอกว่าเออฐิสาอิสระแล้วนะเผื่อเชิญมารายการอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 อืมแสดงว่าถ้าปลายปีก็น่าจะมี ไหมเพราะว่าแถลงข่าวก็น่าจะมีละครคู่ไหมอยากเล่นละครคู่กันไหม
ณตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าก็ลองเสนอผู้จัดไปแล้ว
พี่ก็ถามว่ามันเขินมาเล่นละครกับเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนเนี่ย
โอ้ผมว่าไม่น่าเขินเลยครับน่าจะความเป็นตัวละครน่าจะสูงด้วยแล้วก็
Smooth ไหลลื่น
กังวลฉากไหนกังวลฉากไหนถ้าต้องเล่นด้วยกัน
กังวลจากไหนพี่ชอบถามเลย พี่ถามเลยเกินเรื่องไปหมดแล้วอะ
พี่ถามเรื่องละครเนี่ยสมมติถ้า cast ละครมีดราม่ามีแบบว่าเออถ้าเป็นแบบบทบู๊ตบจูบโรแมนติก love scene อะไรอย่างเงี้ยกังวลยังไง
ไม่กังวลเลยทุกอย่างได้หมด
เล่นได้หมดเลยมีแบบเขาติดต่อว่าแบบเอา
เล่นได้หมดครับ
based on true story มาทำอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มันจะเลียวเกินนะ
ทำแดงได้ไหมล่ะ
มันจะ ไม่มีความเป็นศิลปะครับผมว่า ใช่เพราะว่าศิลปะคือต้องเอาอาจจะต้องเป็นแบบนักแสดงคนอื่น
อ๋อ
ที่มาเล่นในชีวิตของเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
มากกว่าถ้าเราไปเล่นชีวิตของตัวเองเนี้ย มันจะเอ้ยยังไงผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกัน
แต่ยุคนี้คนต้องการความเรียวไง
ต้องทำกันบ้าน
เออ
เลียวเกินผมว่าเลียวไปนิดนึงครับ
เออ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากติดตามผลงาน
ถอนหายใจ
เนี่ย
ดังมาก
ต้องมี